สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อเฮดกับเกม Tale of Immortal นะฮะ ก็ตามโจหัวไว้เลยนะครับ ว่าจะมาพูดถึงเรื่องการทำ mod นะ แต่ว่าตอนนี้ผมพาเข้ามาดูในเกมก่อน เพราะว่า แบบ มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการพูดคุยกับ NPC นะฮะ ดูดิ มีแต่ค่าความเกลียด ก็ค่าความชอบก็ขึ้นพอๆค่าความเกลียดนะครับครึ่งๆกันเลยทีเดียวนะครับ คืองี้ ตอนที่ผมสร้างใช้ mod เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีปัญหาเนาะตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า พอเราใช้ mod แล้วเวลาคุยกับ NPC เนี่ย แม้จะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับเราเนี่ยพอเราไปคุยกับเขาก็กลายเป็นว่าเกลียดขึ้นนะครับ ก็อันนี้คือเล่าให้ฟังก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องวิธีทำ mod ว่าทำยังไงนะครับ มันเป็น ผมไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่า นะแล้วเราก็ไม่สามารถเมื่อเล่นไปแล้วใช้ mod ไปแล้วก็ไม่สามารถปรับแก้ไขอะไรใหม่ได้นอกจากว่าจะเล่นใหม่ นะ ทีนี้ mod ที่ผมใช้นะครับตัว Golden Body อันนี้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มอายุไขนะครับ เพิ่มHealth กับ Stamina นะครับ เพิ่ม Vitality กับ Energy แล้วก็มีเพิ่ม Attack Defense Travel Speed ไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่มันเยอะๆเนี่ยอันนี้คือที่ผมทำในส่วนของ General Combat พวกนี้ผมไม่ได้เพิ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Charisma ผมก็ไม่ได้เพิ่ม ในส่วนของความเป็น Beautiful ในเสน่ห์เนี่ยก็คือการแต่งตัวของชุดของอะไรที่ผมทำขึ้นมาเอง นะครับ ก็ NPC ก็ยังไม่ชอบอยู่เหมือนเดิม ผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ แบบ มันยังไม่เขาเรียกว่าไงนะ เรายังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีอะไรหรือว่าคนที่เราคุยเนี่ยเขายังไม่ถูกใจกับเราหรือเปล่าหรือว่าคนนี้ที่เขาไม่ชอบผมเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายธรรมะแล้ว ผมมีความเป็นฝ่ายอธรรมมากกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้กันนี้ เดี๋ยวจะมาคุยกันนี่ซะหน่อย คนนี้โอ้คนนี้ฝ่ายธรรมะอีกแล้วจะลองคุยดูก่อน โอเค อันนี้ก็ชื่อเสียงความรู้อะไรเรามากมีชื่อเสียงที่ดี อันนี้ก็ไม่เป็นอะไรแฮะ ไอ้โจมาอีกแล้ววะโจจะมาหลอกไถเงิน ไม่อย่ามายุ่ง คุยกับคนนี้ดูนะครับ อันนี้ก็โอเคนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ดูเหมือนว่าจะยังอาจจะได้อยู่นะ น่าจะมีปัญหาแค่บางคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของ mod ตัวนี้ แล้วก็จะอธิบายเรื่องการเขียน mod กันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ save หรอก เพราะว่าเดี๋ยว ผมต้องมาสร้างตัว mod กระบี่ใช้ใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่มีกระบี่ เฮ้ยมีเปล่าวะ ขอดูกัน มีอยู่นี่หว่า แต่ว่าชื่อมันไม่ใช่นะครับผมทำมาเผื่อไว้แล้วแหละ อ่ะกลับมาที่หน้า main menu นะครับ โอเคมาที่หน้า main menu กันแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ mod นะ นี่ผมใช้เวลาจัดการในการวนหาเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้6:44นะครับ วันที่ 28 วันอาทิตย์ ผมนั่งงมตั้งแต่ 11:30อ่ะจนถึงตอนเนี้ย โคตรเหนื่อยเลยนะครับ ก็ขอกำลังใจนะ คนละไลค์คนละแชร์นะใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกันกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกัน นะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อเล่นต่อ โอเค มาที่ Mod Store ก่อนนะครับ ใน Mod Store ในหน้านี้นะครับ ก็คือการที่เราจะสามารถไปกด sub ของผู้ที่ทำ mod ของคนอื่นเอาไว้นะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ ซึ่ง ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเหมือนกันไหมนะครับ แล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นภาษาจีน เป็นคนจีนเขาทำนะครับ โอเค ของผมก็ไม่ได้อัพ mod ขึ้น store นะครับ ก็เก็บไว้ใช้เองเพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ลงตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทุกคนก็น่าจะทำได้เองนะครับ อันนี้ก็คือ mod ที่เราสร้างไว้จะมีรายชื่ออยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นdirectory นะครับ หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ที่ mod เราใส่อยู่ ส่วนมากแล้ว mod เนี่ยก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของเกมที่ลงเอาไว้ใน Steam App เนี่ยครับ ตามนี้เลย นะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ mod ของเรานะครับ ชื่อคนทำแล้วก็ mod ที่สร้างเมื่อวันที่เวลาอะไร ทีนี้เราจะเข้ามาสู่ในหน้า new project กันเลยนะครับ เข้ามาในหน้า new project แล้วแล้วมาเปลี่ยนชื่อกันก่อน อย่างนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Bot Friend นะครับ โอเค ทีนี้ก็ ยกเว้นตรงนี้ไว้ก่อน ที่เหลือพวกนี้ผมไม่เคยลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างการผจญภัย สร้าง NPC สร้างสำนักย่อย สร้างสำนักปกติอะไรพวกนี้นะ ผมไม่เคยมาทำนะครับ ดังนั้นผมไม่รู้นะ ใครอยากถาม ต้องลองไปถามในกลุ่มนะครับ มีกลุ่มผู้เล่นไทยอยู่นะ search ใน Facebook ก็ใช้ชื่อเกมแล้วก็เนี่ย Tale of Immortal แล้วกลุ่มผู้เล่นไทยได้เลยนะครับ จะมีกลุ่มอยู่ อ่ะมาที่ Create Destiny กัน หน้าที่เข้ามาแล้วก็จะมีหน้าว่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าตรง default group นะครับ เข้าที่ add destiny จะมี destiny type อยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ nature nature จะเป็นตัวที่เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็มาสุ่มหาตั้งแต่แรกเริ่มเลย ส่วนที่เป็น nurture ก็คือที่พบเจอในระหว่างการผจญภัยนั่นเองนะครับ สามารถใส่เข้ามาได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ rewrite destiny ก็คือได้มาจากตอนที่ทะลวงขั้นนะครับ นะส่วนมากมักจะไม่ใช้ตรงนี้หรอกเพราะว่าเราจะไปหาของอื่นมาใส่มากกว่า เราก็เลือก Destiny นะครับ แล้วก็เลือกระดับความหายากนะครับ ก็มาเป็น Mythic นะสูงสุด ใส่ชื่อ อันนี้ผมก็เป็นกระบี่เนาะฟอร์ด เซน เทพกระบี่ เลยนะครับ ทีนี้ก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ Opening Random Appearance นะครับ ก็คือการโอกาสที่จะพบเจอในตอนที่เราสร้าง ถ้าสร้างไว้ 10,000นี่ก็คือสูงสุดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มอะไรหรือลดอะไรก็ไว้อย่างนี้เลย เพราะเวลาเราสร้างเราจะได้ใช้ได้ทันที อันนี้ก็อธิบายตัว mod นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่หรอก คุณเป็นคนสร้างคุณย่อมรู้ดีว่ามีอะไรเนาะ ตัวนี้เป็น background นะครับ เพื่อให้แบบว่าอย่างอรรถรสอย่างผมเนี่ยกระบี่ วิธีง่ายๆที่สุดก็คือไปพิมพ์ภาษาไทยใน Google แปลภาษานะครับ แล้วก็กดแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ของผมก็จะเป็น as a child you had interested in the art of sword นะครับก็ในวัยเด็กเนี่ย คุณได้ให้ความสนใจในศาสตร์แห่งกระบี่เป็นกระบี่นะครับ แล้วก็ after ก็หลังจากที่ได้รับการฝึกฝนนะครับ after practice แล้วกัน after practice นะครับว่า กันนะ ปรากฏว่าช่างมาเถอะ <laughs> เอาไว้แค่นี้แล้วกัน and you have and นี่ก็ได้ เฮ้ ผม พิมพ์นึกภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> ช่างมันแล้วกันว่าเดี๋ยวผมค่อยมาใส่หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ จริงๆ มันก็แค่เห็นแค่ตอนเริ่มเข้าเกมอยู่แล้วนะ มาที่เอฟเฟกกันดีกว่า Add Effect นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทเหมือนกันก็คือเอฟเฟกที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไอสถานะที่หายไป แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก พวกนี้ไม่ว่าจะอันไหนนะครับ ก็ใส่อันแรกไป สถานะนะครับ ก็จะมีค่าพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะใส่นะครับ ก็คือถ้าอันนี้ขอพูดในฐานะคนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ช่วงแรกๆเราอาจจะเจอพวกตูดหมึกที่มาทำร้ายเรา และพอสู้แพ้เราเนี่ยมันก็จะไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องญาติพี่น้องฟ้องอาจารย์มันให้มาล้างแค้นนะครับ ก็การที่เรา ใส่ระดับสูงๆเข้าไว้หน่อย ก็อาจจะป้องกันได้ นะครับ แต่ว่าเมื่อช่วงปลายแล้วคุณอาจจะค่าพวกนี้อาจจะไม่มีความหมายอะไรก็ได้ เพราะว่าพลังเราจะได้มากกว่าที่เราเคย setting เอาไว้นะครับ ดังนั้น ถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำว่าให้อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เราสามารถใส่ค่าตรงนี้ได้ เป็นค่าที่เป็นแต้มที่สามารถใส่แบบ เริ่มต้นมี 20 แต่เมื่อเราใส่เข้าไปสัก 300 ก็จะเป็น 320 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเอาเปอร์เซ็นต์จะเอาค่าที่เรารีตั้งแต่แรกเนี่ย ไปคูณให้คูณตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอแนะนำว่าใส่แต้ม Attack ให้ไม่เกิน 300 ครับ ส่วนแต้ม Defense ก็เอาสูงหน่อยก็ได้สัก 500 หรือ1,000ก็ตามสบาย นะ อันนี้ Vitality กับ Energy นี่คือพลังชีวิตกับตัวพลังงานที่ใช้ท่าพวกปล่อยพลังพูดง่ายๆคือพลังลมปราณที่เราใช้กระบวนท่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า Special คลิกขวาหรือว่า Ultimate เนาะ โฟกัสเป็นแต้มที่ไว้ใช้ไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ เต๋า power นี่ก็ผมจำไม่ค่อยได้ว่าคืออะไร สองค่านี้ก็เอาไม่ต้องเกิน 200แล้วกันนะครับ Life span นับเป็นเดือน ค่าการมีอายุยืนยาวของเราก็ 12 เดือนนั่นก็ 1 ปีนะครับ ถ้าอยากอยู่หลายพันปีก็สักอย่าง 36,000นี่ก็อยู่ได้ 3,000 กว่าปี หรือ 30,000 กว่าปีก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ใส่ไปเถอะตามแต่ชอบเลย ค่า Insight Insight ค่ารู้แจ้งกับค่า luck เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าที่ ไม่สามารถจะเพิ่มได้ในเกมอะไรอยู่แล้วส่วนมากนะ มาที่เรื่องของค่า Health กับ Stamina Health กับ Stamina เป็นค่าที่ใช้จะได้เห็นในตอนที่หลังจากที่ลง dungeon เสร็จนะครับ ก็คือค่าพลังงานที่ต้องใช้ในการลง dungeon นั่นเอง ถ้ามันเหลือน้อยเรามักจะไปฟื้นฟูกันที่โรงเตี๊ยมนะครับ ไปพักผ่อนไป rest เนาะส่วน mood mood จะเป็นค่าที่เอาไว้ใช้ในเวลาที่เราเรียนวิชานะครับ ก็ ไม่ต้องไปใส่อะไรมากก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามัน mood มันหมดเราก็ใช้ไอ้พวก item เสริมอย่างเช่นพวกระฆังพวกหยกพวกอะไรเงี้ย กดเพิ่มเอาไม่ต้องไปเพิ่มนะครับจำไว้เลยนะ Insight Luck Mood ไม่ต้องไปเพิ่ม Agility Agility เป็นค่า speed ที่จะใช้เคลื่อนไหวในการต่อสู้ นะครับ ก็คือค่าที่แบบปกติเราจะมักจะใช้ motion skill นะครับ กด space bar เพื่อที่จะแบบอยากจะเป็นขี่กระบี่ warp ด้วยสายฟ้า เป็นแปลงเป็นจิ้งจอกไฟอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ที่เราใส่ลงไปนั่นเองนะครับ เป็น motion นั่นแหละ แต่ว่าถ้า agility เราสูงอย่างเงี้ยก็มันก็จะรวดเร็ว แต่ว่าก็ต้องใช้ space bar เพื่อบางทีอาจจะมีเงื่อนไขในการปล่อย ultimate นะครับ ใส่ไว้สัก 300 นะครับ ไม่น่าเกลียดกำลังกลางๆ travel speed travel speed จะไว้ช่วยในการ เดินทางใน map นะครับ ยิ่งค่านี้เยอะจะยิ่งช่วยให้เดินทางได้ไวนะครับ เราอาจจะถ้าไม่ได้ทำอะไรกับค่านี้บางทีอาจจะใช้งานอย่างเช่นสัตว์ขี่สัตว์วิเศษในการขี่หรือว่าเป็นพวกกระบี่น้ำเต้าหรือเรือ วิเศษอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไว้สักประมาณ1,500ก็ได้นะไม่น่าเกลียดนะครับ เยอะเกินเกมอาจจะ bug Critical นะครับเป็นค่าที่ก็คงไม่ต้องพูดมากสำหรับคอพวกคอเกมเนาะ Critical ก็Critical Damage บ้างอันนี้นะครับ Critical Rate ก็ไว้ต้าน Critical นะครับ Critical Rate อันนี้ก็อัตราที่จะเกิด cri เนาะ Critical Res Rate ก็อัตราป้องกัน crit rate ของศัตรูนะครับ Alchemy Stat Alchemy Stat Forge Stat เฟื่องฉุย Talisman Herb Ore นะครับ พวกค่าพวกนี้เพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร Alchemy Stat อาจจะไว้ใช้ในการปรุงโอสถนะครับ จะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้เตาหลอมโอสถอยู่ นะครับ ก็สามารถไปหาสู้กับพวก monster ตาม map ใน map จะมีพวกที่เป็นผู้ฝึกเป็นผู้บ่มเพาะปีผู้บ่มเพาะมารอย่างเงี้ยไปสู้กับมันก็ได้เนาะ Forge นี่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าสู้กับตัวไหนจะได้มานะครับ เป็นตำราที่เอาไว้ใช้เพิ่มพวกค่าพวกนี้แหละ Forge ก็เอาไว้สำหรับค่าในการเรียนสูตรสร้างสูตรไอ้พวกสร้าง artifact เอาไว้ใช้พวกนี้อย่างเช่น พวกระฆัง หรือว่าแตรเรียกมอนมาช่วยเราอะไรอย่างนี้นะครับ เฟื่องฉุยหรือฮวงจุ้ย stat ก็ สู้กับตัวที่เป็น Puppet Blood Puppet นะครับ ก็ไม่ค่อยจะใช้อะไรมากเท่าไหร่เอาไว้ใช้สแกนพื้นที่แค่นี้นะครับ Talisman เอาไว้สร้างเครื่องราง นะครับ Herb เอาไว้หาสมุนไพรนะครับ เวลาที่มีพวกดงสมุนไพรขึ้นเราไปกดหาเนี่ย ก็จะได้พวกของดีอะไรพวกนี้มาแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากมักจะซื้อเอาหรือไม่ก็ไปลุยใน map โซนที่มี monster แล้วก็หาสมุนไพรมาสร้างเอานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นในเขตเหลยจื่อ นะครับเหลยเชอร์เหลยจื่อแล้วก็ว่าไปนั่นแหละตามที่อ่านนะครับ ก็มีพวกขุดแร่เอามาสร้างพวกอาจจะเป็นพวก forge พวกของ artifact อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนาะ ไม่สำคัญเท่าไหร่ ในเรื่องของวรยุทธ์หรือ Martial Art นะครับ ก็จะมีกระบี่หอกดาบ เพลงหมัดฝ่ามือดัชนีนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ เพิ่มเอาไว้เยอะเอาไว้แต้มแต่ละแต้มพวกนี้ในแต่ละค่าเนี่ย ถ้ามันสูงก็คือบางแต้ม บางวิชาที่ขั้นระดับสูงมากๆ ก็คือต้องใช้แต้มพวกนี้ในการเรียนนะครับ อย่างในช่วงพลังลม แก่นที่เราฝึกเนี่ยจนถึงแก่น 5 แก่น 6 อาจจะใช้สัก100ขึ้นไปอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่เลย ถ้าเรามีแต้มเยอะพอแล้วผลไม้พวก นี้ที่เราได้มาเนี่ยก็ไปแลก เอาไปแลกเอาก็ได้แลกกับพวกสัตว์ผู้พิทักษ์ประจำสำนัก เพื่อเป็นค่าอื่นที่เราอยากจะใช้ นะครับ แต่ว่าใน map ที่2เนี่ยอาจจะต้องใช้ในการทำ quest เพื่อที่จะเข้าสู่แดนมิติไปเอาลูกแก้วธาตุเพื่อที่จะมาทะลวงขั้นนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะ แล้วแต่เน้นฝึกจะเล่น จะเล่นสายไหนก็เพิ่มสายนั้นก็พอนะครับ ส่วนของ สปิริตนะครับ หรือว่า element แล้วแต่จะเรียกก็มีไฟน้ำสายฟ้าลมดินไม้ เหมือนกันกับเมื่อกี้ที่ว่าไปในส่วนของวรยุทธ์ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มาส่วนตัวเจ้าปัญหากัน charisma เสน่ห์ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม เพราะว่ายังไม่รู้ว่า bug มันเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าอยากมีเสน่ห์จริงๆ ไปสร้างตัวละครได้เดี๋ยวจะเข้าหน้าสร้างตัวละครแล้วจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่ม ค่าคุณธรรมนะครับ ก็ไม่จำเป็น ค่าความชั่วร้ายก็ไม่จำเป็นนะครับ แล้วแต่จริงๆแล้วคุณจะดีจะชั่วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณอยู่แล้ว คุณจะมีค่าธรรมะสูง แต่คุณอาจจะเป็นคนชั่ว หรือคุณอาจจะมีค่าอธรรมสูงคุณอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับ ไม่จำเป็น ค่าการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ค่าความชอบ ค่าความเกลียด ณ ปัจจุบันก็ยังไม่รู้วิธีแก้ตรงนี้ก็เลยขอเว้นเอาไว้ก่อน นะครับ อันนี้การเปลี่ยนแปลงเรื่องอารมณ์ เอาจริงๆแล้วนะ ตั้งแต่ในเรื่องของวรยุทธ์แล้วก็ของสายพลังธาตุนะครับ ที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นกับการต้องใช้งานพวกนี้ได้เลย เพราะว่าถ้า สิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันพวกพลังชีวิตอะไรพวกนี้เยอะพอแล้วนะครับ ของเหล่านี้มันเป็นแค่ ของตกแต่งของประดับเฉยๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอะไรทั้งนั้น นะอาจจะมาที่ตรงนี้หน่อยเป็น physical resistance กับ deviation resistance ก็คือพลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันธาตุ พลังป้องกันกายภาพก็ตามตัวครับ คือป้องกันพวกเกี่ยวกับวรยุทธ์ต่างๆที่เราโดนโจมตีใส่ยิ่งเยอะก็ยิ่งป้องกันได้ดี อันนี้เช่นกันแต่ว่าเป็นสายเกี่ยวกับพวกพลังธาตุต่างๆ spiritual ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำลมไฟอย่างที่ว่ามาเนาะ ใส่ไว้สักประมาณ100ก็ได้ครับ ไม่ต้องน่าเกลียดมาก ที่บอกว่าไม่ให้น่าเกลียดมากเพราะว่าเดี๋ยวเล่นไปแล้วคุณจะไม่สนุกคุณจะเบื่อเปล่าๆนะครับ คุณจะขาดความตื่นเต้น พลังพวกนี้ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมาเพิ่มก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก อันนี้มันเป็นค่าเพิ่มค่าทั้งหมดเลยนะครับ คือมันยกไอ้ที่ว่ามาเกี่ยวกับสายก่อสร้างสายอาชีพสายจะเรียกว่าสายอาชีพได้ไหมก็คล้ายๆสาย craft นั่นแหละ เพิ่มพวกเมื่อกี้ไม่ต้องใช้หรอก ส่วนพวกนี้เอาไว้เพิ่มความเร็วในการเรียนสำเร็จวิชานะครับ ถ้าเยอะก็ช่วยให้เรียนได้เร็วขึ้น แต่ว่าไม่จำเป็นเลยนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวไม่สนุกจริงๆนะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายร้อยชั่วโมงนะเดี๋ยวไม่สนุกนะครับ เชื่อผม ยิ่งโดยเฉพาะผู้เล่นมือใหม่นะครับถ้ายิ่งถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะไม่แนะนำให้ใช้ mod เลยนะครับ อยากให้คุณสนุกไปกับการเล่นโดยไม่ใส่ mod ไปซะมากกว่า นะครับ เอาละอันนี้มาเป็นค่าเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ increase XP increase rate อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มให้เร็วขึ้น อันนี้เอาเนี้ยอัพได้ อัพเป็น 100%ไปก็ได้ หรือจะ 300%ก็ได้แล้วแต่ นะครับ แล้วก็ ที่เหลือไม่จำเป็นเลย ไม่ว่าจะเป็นค่า health rate ลด health rate เพิ่มไม่จำเป็นนะครับ เงิน Spirit Stone ในหินวิญญาณนะครับ เล่นไปใน map ที่ตั้งแต่เล่นไปใน map ที่ 2 เป็นต้นไปแล้ว หลังจากที่คุณสามารถสู้กับพวก ตังกังหัตถไทบวารีในเหลยจื่อหรือนั้นได้เนี่ย ได้คัมภีร์มาเมื่อคุณไม่ได้ใช้แล้ว คุณเอาไปประมูลได้ตังได้ Spirit Stone ทีหลายพันก้อนอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเพิ่มพวกนี้ Stamina ตรงนี้กับ HP นี่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมาเพิ่มเลยนะครับ เหนื่อยไปนอนพักนะโรงเตรียม หรือจะไปพักที่สำนักก็ได้ เนี่ยจะมาเพิ่มก็ควรจะเพิ่มตรงนี้ XP increase rate กับ motion skill increase rate อันนี้เพิ่มได้ไม่มีปัญหา ช่วยให้กระบวนท่าที่เราฝึกฝนเนี่ยมันเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ Item Original Seal Score นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับทำให้มองเห็นไอเทมของ NPC ง่ายขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ถ้าใครใช้ Eye of Providence ก็คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง อันนี้เพิ่มจำนวน ช่องเก็บของนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเพิ่มหรอก อีกหน่อยเรามีแหวนใส่ได้ตั้ง 60-70 ช่องนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็อันนี้เพิ่ม อันนี้น่าสน อันนี้อาจจะเพิ่มใส่ได้นะครับ เพิ่มจำนวนยาที่เราพกไว้ในเวลาเราลงดัน ปกติแล้วจะมีให้ใส่แค่5ชิ้นนะครับ อันนี้ก็มาเอาที่ตรงนี้แล้วกัน มาเพิ่มตรงนี้เพิ่มสัก10ช่อง ก็กำลังดีอยู่ โอเค ใครจะใส่แบบไหนจะทำอะไร คุณสามารถที่จะ create ออกแบบได้ แต่อย่าลืมผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะส่งผลถึงเรื่องความเกลียดชังของ NPC นะครับ อย่างที่ผมบอกเพราะว่าไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่า ถามว่ามันส่งผลอะไรต่อการเล่นเกมเมื่อ NPC เกลียดเรา ก็แทนที่จะเป็นมิตรสหายต่อกันดีๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเกลียดเรานะครับ อาจจะเพิ่มค่าความชอบได้แค่การเอาของขวัญมาให้ หรือเขาเป็นฝ่ายมาคุยกับเราเอง นะ มันอาจจะส่งผลสำหรับผู้เล่นที่ทำตัวละครแบบว่าอยากจะจีบเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยจะแต่งงานกับเขาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อยากจะสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากจะมีแต่ศัตรูไปไปมาๆเดี๋ยวเพิ่มพลังแม่งให้ครบเป็นพันเป็นหมื่นแล้วฆ่าให้หมดทั้งแผ่นดินเลย <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะโอเค เมื่อสร้างจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ อย่างนี้ผมสร้างเป็นที่พอใจแล้วปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยปิด กด Save Project นะครับ Export ออกมา Export Mod ออกมาก่อน นะครับ Export Mod ไปใครที่ขี้เกียจหาให้ Export ไปไว้ที่หน้า Desktop ได้เลยนะครับ Desktop แล้วคุณจะไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะ Export แล้วเดี๋ยวจะว่ากันต่อว่าทำยังไง หลังจากที่ Export เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการปิดหน้านี้ไปเลยนะ มันจะขึ้นถามอะไรก็ตอบ yes กดปิดอะไรมาให้เรียบร้อยมาสู่หน้านี้แล้วก็อ่ะปิด หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้นหน้า buff ที่ไม่ใช่ mod ที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่ออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปิดหน้านี้ นะครับ มาที่ local mod กัน ในหน้านี้ mod ยังไม่ขึ้นมานะครับ ก็ทำการ import mod ที่เราได้สร้างไว้เมื่อกี้แหละเข้ามา อ่ะ mod import เข้ามาแล้วนะครับ ของใครอยู่ตรงไหนก็อย่าลืมแล้วกันเนาะแต่แล้วอย่าลืมกดติ๊กถูกนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วพี่ผมทำไมเข้าเกมแล้ว mod ไม่มีเนี่ยอย่าลืมติ๊กถูกด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดเลย ปุ๊บ รอเข้าเกมเข้าหน้าสร้างตัว Interworld ก็สร้างตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อ buff mod buff ตลอดเลย mod ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ และที่ได้เปิดการใช้งานจะอยู่ตรงนี้จะมีบอกไว้ นะเสร็จแล้วก็เลือกระดับความยากง่ายแล้วแต่เราจะเล่น amount NPC generate about อันนี้ก็เป็นกลางๆนะมี NPC เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่จำเป็นอยากจะสร้างแค่ไหนก็แล้วแต่เราผมก็เอากลางๆก็พอ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างตัวละครก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดธรรมดา ตอนนี้เนี่ย NPC ของผมตัวละครของผมเนี่ยมีค่าเสน่ห์แค่ pretty นะครับ ถ้าเราสร้างดีๆ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะสร้างตัวที่ผมว่าจะใช้แหละ ผมจะสร้างตามเนี้ย ใครอยากจะดูตามวิธีสร้างแบบผมก็เอาไปใช้งานได้ไม่ว่ากันนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ชุดชุดชุด blonde hair แล้วก็ กระเป๋าไม่ต้องพกอะไร ด้านหลังไม่ต้องพกอะไรนะครับ เปลี่ยนสีได้ตามชอบนะครับ เอาเป็นสีนี้ละกัน สามารถที่จะดูแบบทำหน้ายิ้มได้ หรือว่าจะแบบ นี่แน่วิ่งไปหนึ่งที มีแบบอย่างอื่นนะเพื่อดูการแสดงสีหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเล่นมันก็ไม่มีหรอก นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้ ตอนนี้ดูท่าโจมตี เวลาวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเผื่อแบบไม่ถูกใจเลยประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูตรงนี้กัน เห็นไหม ถ้าทำออกมาสวยออกมาดีเนี่ย ค่าความชอบนี้ความเสน่ห์นี้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้เลือกอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มาสุ่มเอาว่าอยากจะให้มันเป็นแบบไหนเนาะอันนี้ก็ ซอสเซนที่ไม่ได้เป็นกระบี่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ Holy Survivor ลองเปลี่ยนดิ เพื่อจะดูว่าแบบมี วิชากระบี่อันไหนบ้าง อันนี้หอกกับกระบี่ Blood of Dragon อันนี้ได้นะ โอเคปึ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างได้ตามที่ต้องการ สมมติว่าได้ตามที่ต้องการแล้วเรียบร้อยเป็นอย่างนี้เนาะกดเข้าเกม อ่ะ มาเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ลืมพูดถึง ตอนที่หลังจากที่เราไปช่วยจอมยุทธทั้งสองที่โดนมังกรโจมตีนะครับ มันจะมีคำถามนะครับ ตอนที่เราเข้าไปในวาร์ปเนี่ยว่าอันไหนเลือกซ้ายขวาเป็นภาษาจีน ถ้าเลือกอันซ้ายจะเป็นการ skip บทนำของเกมนะครับ ก็คือมาที่ map ที่นี่แหละ ที่หมู่บ้านยูกงตรงนี้ทางด้านขวาบนนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ในเรื่องของ ชายชราโยกขุนเขานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเพิ่งซื้อมาเล่นเลยนะครับ ก็แนะนำให้เลือกอันที่2นะครับ เพื่อที่จะเข้ามาสู่ในเรื่องแล้วก็ วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เข้ามาที่เมืองกันมาดูซิว่าคุยกับ NPC แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับ ค่าสถานะประมาณนี้นะ คนนี้เป็นคนกลางๆนะครับ ภายในเป็นคนใจดี ภายนอกเป็นคนโรแมนติกที่เป็นห่วงเป็นใยนะฮะ เราคุย small talk ดู โอเคก็ เสียงหัวเราะของเจ้าเนี่ย ช่างไพเราะยิ่งนัก การเคลื่อนไหวท่วงท่าของเจ้าก็ดูชัดเจนนะ สายตาที่กระจ่าง แล้วก็ มีรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นเวลาโอเค คำชมที่ดี คนแรกผ่านไปด้วยดี คนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัว นะครับ คุยแบบทั่วไปคุยแบบเล็กน้อยไปก่อน อันนี้ไม่ชอบเรานะครับโอ้โหเกลียดทีขึ้น2เลยเหรอ อะไรกันเนี่ย นี่ outstanding คุยเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเคยเจอกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าผูกพันมาอย่างยาวนาน โอเค อันนี้ล่ะจะเป็นยังไง เป็นเกียรติที่ได้พบ ถ้าคุยไอเนี่ยไอคุยแถบนี้หมดเนี่ยแล้ว ขึ้นชอบสัก5คนเนี่ยนะอีกสัก2คนเนี่ยถือว่าก็โอเคก็ผ่านนะครับ คุย เป็นเกียรติที่ได้พบกับท่านโอเคผ่านไปอีกคนนึงหมอนี่ล่ะ คุยทั่วไป ครึ่งประโยคก็เพียงพอแล้วที่ต้องเจอกันลาก่อนโอเคไม่ชอบนะครับมาคนสุดท้าย แม่นาง วิงวับเป็นคนสายกลาง คุยแบบนี้โอเคSeeing one lord is present ได้เห็นเจ้าก็เหมือนกับได้เห็นสายลมฤดูใบไม้ผลิ โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะถือว่า ผ่านนะครับถือว่าการสร้างมานี้ผ่านอยู่นะ คุยนี้ล่ะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจอกันแต่ก็โอเค ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ โอเค โอเคดี คือทั้งวันเนี่ยผมลองเข้ามาวนๆอยู่อย่างเงี้ยมากกว่า6ชั่วโมงเนี่ย วนมาเนี่ยคุยเนี่ยเกลียดผมเนี่ยเป็นแบบเกลียดประมาณ 70% 80% เลยทีเดียวนะครับ มีคนชอบอยู่ 2-3 คนที่เหลือเกลียดหมดเลยเนี่ยแบบหาทางแก้ไม่ได้เลยจะแก้ยังไงอะไรยังไงดีวะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเก่งเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปแก้ตัว mod Sword Sense เพื่อเพิ่มค่ากระบี่ขึ้นมาแค่นั้นเองแหละ ส่วนค่าพลังพวกนี้ ผมอาจจะไม่ไปปรับอะไรแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไร เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิต Energy พวกนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้นะ ไอ้พวกนี้ผมอาจจะลองไปเพิ่มทีอย่างละ50ดูก็ได้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกระบี่ผมจะเพิ่มสัก100นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าได้เล่นใหม่นะครับ2 part แรกที่ได้ดูไปเนี่ยก็ถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมจะมาเริ่มเล่นใหม่แล้วก็เดี๋ยวเรามา เจอกันวันอังคารนะครับ วันพรุ่งนี้ part หน้านั่นแหละ ก็คือผมจะไปเจอกันที่ map ที่2เหมือนเดิมนะครับ ที่ฝั่งด้านนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมต้องไปไล่ฟาร์มทั้งวันอีกอะ ใช้เวลานานอยู่แหละกว่าจะหาได้อ่ะวันนี้ก็เพียงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พูดจนเหนื่อยวันนี้ ยังไงก็นะขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ แล้วก็ขอใครยังไม่กดติดตามก็ฝากช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้หายเหนื่อยหน่อยนะใครมีข้อมูลอะไรอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันหรือว่าเจอปัญหาเทคนิคการเล่นยังไงนะครับ ถ้าคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วผมไม่ได้มาตอบ หรือว่ามาถามในแชทแล้วผมไม่ได้หาเนี่ย ก็สามารถไปถามพูดคุยกันได้ในกลุ่มผู้เล่นไทยนะครับ Tale of Immortal ผู้เล่นไทยนะ มีกลุ่มคนไทยเกมนี้มีมานานแล้วนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะครับ มีหลายคนที่ช่วยกันตอบ นะ เอาละวันนี้ขอตัวลาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย